สวัสดีค่ะ วันนี้เอาเทคนิค การทอดเต้าหู้นะคะ ทอดยังไงให้เหมือนกับร้านค้าที่เราซื้อกินเลยนะคะ นุ่มๆเนื้อฟูๆนะคะ เขาทอดกันยังไง วันนี้นุชมาบอกให้ฟังค่ะ นุชเป็นคนหนึ่งนะที่ชอบกินเต้าหู้ทอดมาก ซื้อมาทอดเอง ทอดยังไงก็ไม่เหมือนกับที่ร้านที่เขาทอดขายเลยนะคะ วันหนึ่งนุชก็ไปที่ร้าน นุชก็ได้คุยกับแม่ค้าถามป้าป้า ป้าทอดยังไงอ่ะให้เต้าหู้มันนุ่มฟู กรอบนอกนุ่มในขนาดนี้ ป้าเขาก็บอกมาว่าให้ทอด อ่าไฟอ่อนนะคะ ไฟอ่อนๆ ค่อยๆทอดใจเย็นๆนะ ซึ่งแต่ก่อนนะนุชทอดเต้าหู้อ่ะ นุชจะตั้งน้ำมันนะตั้งให้แบบโอ้โหน้ำมันร้อนน้ำมันเดือดควันขึ้นเลย ถึงค่อยเอาเอาเต้าหู้ใส่ลงไป พอน้ำมันร้อนเนี่ยทำให้เต้าหู้ข้างนอกอ่ะด้านแข็ง ข้างในก็ยังเนื้อแน่นอยู่ ทีนี้นุชก็มาทอดใหม่ตามที่เทคนิคที่ป้าเขาบอกมา ป้าเขาบอกว่าให้ทอดไฟอ่อนๆนะ ค่อยๆทอดใจเย็นอ่ะนุชก็เลยทอดไปไฟอ่อนๆ ตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนจัดเนาะน้ำมันอุ่นๆนะ เราก็ใส่เต้าหู้ลงไปเลย ค่อยๆทอด ทีนี้พอลองทอดไปนะ เต้าหู้จะค่อยๆพอง ค่อยๆบวมขึ้นนะ เอ่อเนื้อเต้าหู้เนี่ย ก็จะเหมือนกับเอ่อมีโพรงอากาศอยู่ข้างในอ่ะ อ่ะนั่นแหละทำให้เต้าหู้มันนุ่มเนี่ยเห็นไหมเต้าหู้มันกำลังพองขึ้น อ่ะนุชก็ใจเย็นๆนะ ทอดไปพลิกกลับทีละลูกลูกไหนอ่าด้านนั้นด้านที่ลงก้นกระทะเนี่ยเหลืองแล้วนะนุชก็ค่อยๆพลิกกลับไป ทำแบบนี้ไปทีละลูกเลยนะ เพราะว่ากระทะเราเล็กเนาะเราไม่เหมือนกับแม่ค้าที่เขาทอดไฟอ่อนๆแล้วน้ำมันเยอะๆแต่เราเนี่ย ไม่ทำทำทานเองเนาะเราก็ทอดน้อยๆนุชทอดสองกระทะนะ นุชก็ยังไม่ค่อยเป็นเนาะนุชก็ทอดสองกระทะกระทะแรกเนี่ย นุชทอดเสร็จแล้วเนี่ยอะพอเขาฟูเขาอะไรดีแล้วอะ นุชไม่ได้เร่งน้ำมันให้เขาร้อนตอนท้าย พอทอดตอนที่เขาฟูเขาพองเหลืองแล้วอะนุชก็ตักขึ้นเลย แต่ว่าทีเนี้ย พอเราตักขึ้นแล้วเนี่ยพอเขาเย็นอะเขายุบ เอ่อยุบย่นไม่สวยงาม แต่ทีเนี้ย อ่านุชก็เลยได้วิธีละอีกกระทะที่สอง พอกระทะที่สองอ่ะพอเราทอดไปได้ที่แล้วเนี่ย ตอนท้ายเลยนะคะ เราเร่งน้ำมันนะเร่งน้ำมันให้ร้อนเลย แล้วก็ตักขึ้น อันเนี้ยจะทำให้เต้าหู้ที่เราทอดเนี่ย คงรูปนะคะ คงรูปพองสวยงาม น่ารับประทานนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบทานเต้าหู้ทอดนะคะ ลองใช้วิธีนี้ดูเนาะ แล้วทอดเป็นยังไงได้ผลลัพธ์แบบไหน มาคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ